จะพูดเริ่มเกมไงดีวะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กันมา
ไม่ต้องต้อนรับแล้วเอาช่อง
อะไร
ไอ้ช่องไอ้เนี่ยช่องเฮียแล้วกันมัน เออเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม RAFT
มาเริ่มกันแล้วเริ่มไงวะ load world load world ไม่ใช่ new world
New World ไปก่อน
นิว
new world อะไร hard
เออ ข้ามแกนไลน์มาแล้วอะ
hard ใช่ไหม มาข้ามแกนไลน์อะไรของมึงวะ
Easy ก็พอ
normal ก็พอ
เอาชื่ออะไรดีชื่
ไอเฮียไม่ตรงกันสักคน
อกัดมันเจ้าอะไร easy หรืออะไร เป็น can join nobody can join
normal
Normal normal Easy มันฉลามมันไม่ค่อยตีมันไม่บู๊อะไร
อื ม
friendly fire ไหม
ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันพอดีเพื่อนตายตลอดเลย
ทำไมอ่ะ มันตีเพื่อนได้ด้วยเหรอ
ตีได้ดิ
ตีได้ดิ
ไม่ใช่ดิมันมีอาวุธอะไรตีเพื่อนถึงกับตายเลยหรือยังไง
โอ้ตีเรื่อยๆมันก็ตาย
เอาหอกจิ้ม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 
คือ <laughs> เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ย มาถึงอยู่ในพื้นที่ สี่เหลี่ยมเล็กๆ เข้ามาเลย โอ้
เข้าไงวะ
ไม่รู้
นี่ไง
อ้าว
ขึ้นแล้ว
กดอะไรวะเลิกเรียก stream มา shift tab ป่ะเออ shift tab
ทำไมกดจอยแล้วมันไม่เจอห้อง
เข้าแล้วเนี่ย
ก็เพิ่งสร้างห้องเสร็จ
อ้อ รู้ละกูเปิดโหมดครอบครัวอยู่ขอโทษ
โอ้
เนี่ยชอบแอบมาเล่น
แล้วกูก็ต้องกดออกเกมเข้าใหม่
เกมกู เฮ้ย แล้วเข้า
อ๋อเจอห้องละไม่ต้องออกเกมนี่หว่า
option setting เดี๋ยวขอปรับก่อนเพราะว่าโอ้เมาส์ sensitive ช้ามาก สัก2โอเคไหม
อืม
โอเคสัก 2ได้อยู่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็
ของใครของมันสิ <laughs> จะไปรู้ทำไมล่ะ
ปึ๊บ
ก็มันถามว่าโอเคไหมอ่ะ
เนี่ยมึงไม่เคยเป็นสตรีมเมอร์กูเกี่ยวฉลามได้ไหมเนี่ยมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นเรือกูมา
เจียวฉลาม
เออก็ เอาเชี่ยแม่งหาแม่งมานี่ไงตี ไม่ได้อ่ะโตโต้จอยแล้ว นี่ไงอ๋อกด E เก็บมาเลยใกล้ๆปุ๊บ อ๋อโอเคโอเคพอเข้าใจแล้ว
ฉันมาแล้ว
นี่ไงล่ะเรียบร้อยเราได้ถัง เอาไปทำอะไรอ่ะได้ อ๋อเกี่ยวถังมาได้แพง แล้วก็ใบปาล์ม3อัน ไม่ต้องเกี่ยวก็ได้นี่กดเก็บแล้วเก็บฉลามขึ้นมาได้ไหมเนี่ยไอ้บ้าตกใจ
ถ้ามันใกล้มันก็เก็บได้ถ้าเกิดไกลก็ต้องเกี่ยวเอา
นี่ไง <laughs> วายเก็บแม่งไม่ต้องเกี่ยว <laughs> โอ้ยฉลามกัด
เดี๋ยว
ฉลามกัดเรืออยู่ไหนแพ้ โอ้ยมาไกลมาสักไกลเลย
ทำไมมันโหลดเข้าห้องนานจังเลย
ฉลามกัดกูอะ
เอ้ย
ฉลามกัดอะ อุ้ยฉลามกัด
เนี่ยมาแล้ว วิใครวะ
โอ้ยดึงกูกลับไปได้ไหมเนี่ย
ครับผม
โยนเชือกให้หน่อย
มัน ได้เหรอวะ
<laughs> ไม่รู้ นี่
เฮ้ย
ไวกว่าเกี่ยวอีก
กูเคลี้ยงตะขอไม่ไป
นี่โถ่ เสียเวลามาคงมาเคว้งเลย
นี่ฉลามตามมึงอะ
ก็กูก็รู้นี่
เดินโดนใส่มึงแล้ว
เอ้ยช่วยด้วยเฮลมีขึ้นแพยังไงอะ มันตามอยู่ไหมเนี่ยมันตามอยู่ปะโอ้ยตาย
นั่นไงตาม
world save คืออะไรอะ ชุบกูได้ปะ
ต้องชุบเหรอ
ชุบกูได้ปะ เปล่ามันบอกให้ยอมแพ้แล้วก็เกิดใหม่หรือว่ามันให้เพื่อนชุบได้ไหม
อ๋อเออชุบมึงไกลออกไปเรื่อยๆแล้ว
เอาละกูเกิดใหม่ก็ได้ศาสตร์
โตโต้ไปไหนวะ
เกิดใหม่แล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยตัวซ้อนกัน
มันค้างอ่ะ
ฮะ
ค้างยังไงอะ
ทำไมค้างอ่ะ
มันปลาไอ้นั่นไม่ออกอ่ะ
เออ
อ๋อพี่กดไอ้นี่อยู่ปะ
ไม่ปกติก็ กดค้างแล้วก็ปลามันต้องออกไปอันนี้มันปลาแล้วมันติดพื้นตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
นายก้มหรือเปล่า
เอ้ยแล้วตะขอเอากลับมายังไงเนี่ย อุ้ยตะขอหาย
ก็
เนี่ยมันจะจมน้ำตลอดเลย
<laughs> ตะขอหายอ่ะแล้วศพกูอยู่ไหนเนี่ย
ฮะศพมึงเหรอหายไปไหนไม่รู้ไปนู่น
ศพกูล่ะ เออ ตะขอหายอ่ะ
อ้าวชิบหาย
ไม่มีตะขอเลยอ่ะ
มันต้องคราฟใหม่ปะเอ้ย
นี่ไม่ได้วะ
เอ้ยมันแหลกกว่าโตโต้เมื่อกี้
เออกูก็แหลก
นี่ไม่ได้วะ
ต้องใช้พลาสติก
ดึงแล้วมันก็ไป
เอ้ยเจอเกาะอยู่ข้างหน้านั่นไงเจอเกาะไว้ฉลามฉลามเห็นกูอีกแล้ว
เหรอ ใช่เราเจอเกาะแต่เราไม่มีสมอไง
ทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึงจะจอดเรือยังไงเล่า
เอ้าทำไม ทำไมอ่ะ
จอดเรือยังไงมันก็คราฟดิเนี่ยโหมันก็มีเดี๋ยวกู
ไม่มีสม
ก็คราฟดิกูคราฟไม่เป็น
พลาสติกฮุกก่อน มันก็กดคราฟได้เลยกดแถบโอ้โหไอ้เต้ย
กดแท็บ
เห็นว่ากู
ฮะกูหาสมอไม่เจออะสมออยู่ไหนอะ
สมออยู่ไหน
เออ
มึงต้องลงไปใต้น้ำไปเต้ยเชื่อกูดิ
มัดมึงแล้วลงไปเลยปะล่ะ
ไปได้สบาย เสือฉลามอย่าให้กูคราฟไหนคราฟอาวุธได้ไหมอ่ะ
ได้มีหอก
นี่ไงหอกใช้ไม้เชือกที่ดำน้ำลบรีซอสคืออะไรอ๋อพวกวัตถุ
เอ้ยเอ้ย
มีใบนี่ไง
เอ้ยเก็บ
พาย
ของมานี่มันรวมกันไหมหรือแยก
แยกมั้ง นี่ไงเราก็เข้ามาใกล้เกาะแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยว ไอ้พวกไอ้ฉลามเฮีย เกมนี้มันฉลามเยอะจังวะ
ตกลงคราฟสมอได้ยัง
โอ้ยตกทำไมกูตกน้ำทำไมกูตกน้ำอีกแล้วไม่รู้หาไม่เจอ เดี๋ยว
ไอ้ตรงเมนูเรืออันแรกนี่ใช่สมอปะ
The anchor อะ
ที่มันเป็น ถัง
anchor สมอ
เอ อสมอนั่นแหละ ใช้ไม้สองเชือกสี่อ่ะ
ก็
แล้วก็หินสี่
เอาพายก่อนทำพายก่อนดิ ทำพายอ่ะ paddle อ่ะ paddle มึงเห็น paddle ป่ะ
โอ้ เห็น
เออต้องทำ
มัน
เราเล่นไม่
paddle ดิ
ต้องใช้
ได้อ่ะ
มันต้องใช้พลาสติกหกแล้วก็เชือกสองอ่ะ
โตโต้ก็ยังไม่
ไม่มี
เราเล่นไม่ได้
ได้อยู่ดี
พลาสติกสี่อ่ะ
เราเล่นไม่ได้อ่ะ
แล้วทำไมมัน
มันปาลงพื้นตลอดเลยอ่ะ
อ้าว
โยนทิ้งได้ไหมอ่ะ ตอนแล้วเมื่อไหร่เราจะลอยไปเรื่อยๆเงี้ยเหรอ
ก็ถ้ามันไม่มีพายไม่มีสมอไม่มีใบเรือมันก็ลอยไปเรื่อยๆเอ้ยตรงนี้น้ำเริ่มตื้นละ ทิ้งสมอไหมทิ้งสมอได้ไหม
ไปใกล้ก่อนไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆก่อน
ไปไกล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 อีก
มันเลื่อนไหมเนี่ย
ไม่เลื่อน
มันไม่เลื่อนแล้วมันตก
ฉลามแดกเตา ฉลามแดกเตา <laughs> กระโดดเหยียบฉลามแล้ว
อ้า
<laughs> เตาพังไปเนี่ย
ว
นั่นไงโอ้ยดีพังแค่นั้นอันนี้ใครวางอะไรใครวางหินอะไรเนี่ย
ใคร สมอไงวางดิ
อ๋อสมอ
ไอ้ถังน้ำเงินน่ะ ทิ้งสมอได้ไหมทิ้งยัง
ทิ้งแหละ
โอเค
สวย
เอ้ยหิวน้ำอีกแล้วขอกินน้ำได้ไหม
ไป ก็กินน้ำเด้ ก็กินไปดิเออ
กินดูดิ ต้มแล้วนี่
ต้ม
Thank you แล้วมันทำยังไงมันก็เอาแก้วเหรอตักน้ำทะเลเหรอ
ทำแก้วไว้ยังอ่ะ
ทำแล้ว อ๋อแล้วก็เอามาเทใส่ตรงกลางเหรอ
เออ
แล้วพอได้มันจะมาอยู่ทางขวาเหรอ
เออ พอมันได้อ่ะมันจะเป็น น้ำในแก้วอ่ะนึกออกไหมเห็นไหม
อ๋อ เออเออเออ
อันนั้นคือกินได้ละ
ขึ้นไปดิ
อ๋อ
เดี๋ยวดิแล้วเราไม่มีค้อนอ่ะ
ฮะ
สร้างดิ
yellow yellow ไว้ทำอะไร yellow flower เก็บแม่งให้หมดเลยมันไส้
ค้อนอุ้ยกูขาดเชือกสองอันขาดเชือกก่อน
ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยบนนี้เนี่ย มีใบไม้ white seed white seed ไว้ทำอะไรอ่ะ
สเตปิซีด
white flower white flower เป็น yellow flower เป็น yellow seed อะไรเนี่ยไว้ทำอะไรวะ เก็บไว้ในตัวกันแล้วกัน
อยากได้หอก
บอกเลยว่ากูไม่ทำ
ไม่มีอาวุธ
stone เอา stone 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 อยู่ไหนอ่ะ ขึ้นมาบนเกาะ
ฮะ
ตน
ยังไม่มี stone เลย
มันต้องใช้ อะไรขุดหรือเปล่า
เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เออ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 
ฉลามมา นั่นไง stone ทำไงวะ
สโตนเหรอดูก่อนมีป่ะไม่มีว่ะ
นี่ลงมาข้างๆเกาะออกซิเจนก็ลดไม่เห็นจะมี stone เลย มีแต่ฉลาม <laughs> ไอ้ฉลามแดกกูอีกแล้ว ไอ้เสร็จเอ้ยมึงไม่ว่ายขึ้นบกไปเลยไอ้เย็ดเปียด
ไอ red flower กับ red seed อ๋อที่มึงบอกว่าเอาไว้ทำสีใช่ไหมนิก
เออ ก็บอกมันเอาไว้ทำสี แล้วไหนมัน
เชียร์แล้วกูหิว
ทำสีหมดแล้วกูหาก้อนหินเนี่ยก้อนหินอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีก้อนหินก็ทำอะไรไม่ได้เลยเอ้ยนี่ไง
เออ
กูได้ watermelon มาแล้ว
โตโต้ที่เรือมีของกินไหม
กำลังปิ้งปลาอยู่
Pick up pineapple
ตอนนี้เราเดิน
Pineapple
สโลว์มากเหมือนจะตายเลย
กูได้ pineapple pen แล้ว
มีไม้สัก6 อันไหมวะ
เฮ้ย ข้างบนมันมีรังเว้ย มีรัง
ไม้มีห่าน
เก็บมาเลย
ไม่
สร้าง
อยู่
storage หน่อยดิ
โอ้เดี๋ยวกัน
ใช้อะไรมั่ง storage
ทำของกินก่อนช่วงนี้รู้สึกเพื่อนๆจะแย่แล้ว
อ๋อ มีแล้วมีแล้วมี watermelon กับ pineapple pen
ไปออกเรือ
ไปออกเรือเลย
พายไป
ก่อนนี้มัน
เหี้ยไม่เต็มสักที
ไม่มีก้อนหินนะถ้ามีก้อนหินนะทำให้ไปเอาของได้อยู่
เอ๊ะมันกด E ใช่ไหม remove ใช่ไหม
อย่า
ไอสมออะมันเอาขึ้นไงอ่ะงั้นอ่ะ
ใช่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 รีมูฟรีมูฟกด E remove แล้วมันพังเลย
ปั๊บอ้าว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันใช้ได้ครั้งเดียว
โอ้โห
มันเป็น
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ย
สมอแบบใช้แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยลุง
มัน
โอ้
งี้ไม่ทำแม่งหรอก
เป็นสมอรุ่นเก่า
ใช้ของตั้งเยอะ
งั้นทำ research table ไหมล่ะ ไม่เอาเราเอาที่ชัวร์ก่อน เราเก็บ
ใช่ใช่
เราทำตะขอกับไว้ทำเบ็ดตกปลาก่อน
เออเออเออ นั่นแหละ
เราเดี๋ยวเก็บของให้เยอะๆก่อนเราค่อยลุยทีเดียว
ใช่ใช่
ถ้างั้นอย่างนี้ถ้าเราไม่ใช้สมอเราก็เอาคนหนึ่งที่มีพายอยู่บนเรือไว้ตลอดดิ
ก็ได้นะแต่พายมันจะพังไหมล่ะ
เออ พายมีพังไหม
ก็คงพัง พัง
มันมีหลอดเลือดไหม
มือ
เออ ก็พังแหละสัตว์
พัง
โอเค เราจะเอาตรงนี้เป็นหัวเรือใช่ไหม
เอานกเป็นหัวเรือ
อ่ะ
ตอนนี้เรามี2กล่องแล้วนะครับ
ใส่เพิ่มไปเดี๋ยวขอดูของก่อนบ้านอะไรต้อง
ได้ได้ เอ้ยดอกไม้โตแล้ว
จำเป็น
เก็บหมดเลย
ทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้เป็นวิทยุเหรอ วิทยุเอาไว้ ค้นหาสัญญาณ น่าจะเป็นพวกเกาะ
แล้วมันไหลไปนี่เรือเราจะมันจะหลบเกาะไหม
ทูไน
ไม่หลบ ถ้ามันชนมันก็จะชนอยู่อย่างนั้น
เอาจริง เอาจริง
เออ
แล้วเรือไม่พังใช่ไหม
ไม่พัง
อันนี้เป็นหุ่นไล่กา อย่าเพิ่งแล้วกันไว้ก่อน นี่ที่ปลูกพืชขนาดใหญ่
นั่นละจัดไปเลย เราจะได้มีแตงโมกินกัน
แต่ต้องใช้ตะปูอ่ะ ตะปูปัญหา ช่วงตะปู เอ้ย มีเหล็กเยอะ โอเคได้ละ ตะปู
แล้วเราจะเอายังไงจะให้มันไปชนเกาะไหมหรือเราจะหลบ
ชนไปเลยชนไปเลย
โอเค
มีฮุกเหล็กกับขวานเหล็ก เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวจะออกแล้วค่อยพายหนีนะงั้น
มี cooking pot เอาไว้ผสมอาหาร ทำอาหารมื้อใหญ่ บีไฮ บี
ไอ้เหี้ยมันเป็นโขดหินนะมันไม่ใช่เกาะ
มันมีของอยู่แล้วแหละบนนั้นอะลองไปดู
อ้าว
เออเราขึ้นดูข้างบนก็ได้มี
ต้องใช้บีจายวะ
มันขึ้นได้
เอ้า นี่ไง เอ้ย รีเทอร์ เราแสดงว่าเราต้องล่าสัตว์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่มีล่าสัตว์
Body Helmet
เออมันมีผลไม้อ่ะแต่จะเอายังไงอ่ะ
Flipper ทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้น Weed got seaweed อันนี้คือเราต้องลงน้ำ Empty Bottle
โตโต้ขอหินเอ้ยมันต้องเอาขวานสับปะต้นไม้อ่ะ
ไม่ใช่
ไหนไดู้
วีนก
ข้ามีขวานข้าจะขึ้นไปสับเอง
มีผลไม้อยู่อ่ะ
เค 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 ดิน ดินเหนียว ไอฉลาม โอ้ยไอฉลาม ไอฉลาม ออกไป ออกไป
โอ้โห อุ๊ยได้ของเยอะเลยอะ
อะไร
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ watermelon เดี๋ยวดูก่อนนะ ได้ coconut mango แล้วก็ใบไม้อีกเยอะเลย ใบไม้อีก10 ใบ
อืม
เนี่ยมันตีทีก็ได้ plank หนึ่ง
อ๋
palm leaf สอง
อ
plank หนึ่ง
โตโต้มีหินอีกไหมอ่ะ ยังเหลือไหม
อยู่ น่าจะเหลือนะเหลือ11อันอะเอาไปสิ
เราไม่ได้คาบขวานเลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวครับให้ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ ได้แล้วเดี๋ยวเอาใส่ไว้ใน store ให้นะ
Thank you
store เต็มว่ะ ใส่ขยะเยอะไปหน่อย
ทิ้งลง
ลงปลา herring ไว้ละ seed เอ้ย เดี๋ยวนะมาดูก่อน มีวีนกูปะ
วีน
ใช่ วีน VIN มันเหมือนกับ
ก็เสียดายต้นไผ่ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวนะ ต้องใช้อะไรวะเนี่ย อุ้ยฉลามกัด
ออกเข้าใหม่ของหายไหมวะ
หายดิ
อ๋อ stone รู้วิธีเอาแล้ว มันมีปะการังอยู่ใต้น้ำ
อืม
เราใช้ตะขอในการไปขุด
อ่ะฮะ
มันจะมีสัญลักษณ์รูปตะขอขึ้น
ตะขอไหน
ตะขอเนี่ย
ตะขอไอเนี้ยเลยเหรอ
กูหลุดไปแล้ว
เฮ้ย เอ้าจาน <laughs> <laughs> <laughs>
เรียบร้อย ทะลึ่งไงทะลึ่งด้อง คิดจะทำอะไรก็ทำไม่ห่า
ไม่ปรึกษาเพื่อนเลย
ปกติมันปรับมันก็ปรับได้เลยไง
อืม
ดูเครื่องมึงด้วย
คอมพิวเตอร์มึง
เออ <laughs> มันกรุณา พิจารณาถึงเครื่องมึงนิดนึง เมื่อกี้ยังเจอเลย อ๋อ ก้อนหินอยู่ใต้น้ำ
ไอ้ เชี่ยเอ้ยแดกน้ำเกลือ
นิก
ฮะ
ขนมที่มึงทิ้งไว้บ้านกูหมดละ
เออ
เฮ้ย
จะตาย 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 จะตาย
เฮ้ยของไม่หาย ออกเข้าใหม่ไม่เป็นไรของไม่หาย
ก็ดีละ ดีใจด้วย แต่กูจะตายละ ได้แต่ก้อนหินมา
ทำ
จะมันทำคอปอันใหญ่ได้แล้วแต่คือไม่มีไอหิงอ่ะไอหินจี้หิน
พิงกี้ What is that พิงกี้
แซนเอาจากไหนวะ เราไป
มันออกจากเกาะไปเนี่ย
ไม่ออกเลย ไอ้เจ้านก เหมือนกับเราจะซวยแล้วป่ะเหมือนกับมันเกาะเต้ยพายอีกพายอีก มึงพายเฉียงเฉียงไปด้านหลังด้วยเต้ย
อืม
เพราะว่าเกาะเรายาว แพเรายาว
<laughs>
เอาได้สาวเอา
มันขยับไหม
ขยับอยู่ ขยับอยู่เต้ยแต่แพเรายาวไงมันต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ไปอีกไปอีกเต้ยไปอีกไป
ไม่คิดจะมีพายกันหลายๆคนเลยเหรอ
นะไม่มี
ไอ้หลาม ไอ้หลามบก
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้า ข้างหน้า ไม่ตายสักทีวะ repair ก่อนโอเคเพื่อน repair
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เฮ้ยหลุดออกมายัง
ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดนึง
<laughs>
โอเค <laughs> มันยาวมันยาว
กูยังชอบเลย
<laughs> ของมันยาวของมันยาว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ธรรมดาที่ไหน
เอ๊ะ สร้างเรือหน้ากว้าง
เดี๋ยวหน้ากว้าง
ที่หลังมึงก็ทิ้งสมอเอาหายอย่าไปชนเกาะคุย
ก็ถามแล้วทิ้งไหมไม่ต้องก็ได้ชนเลย
นี่เรา
เรียบร้อย
ออกไม่ได้เลย
เต้ยเงียบเลย
เก็บของอะไรเก็บของวิ่งเก็บของ
โอ้ยฟาร์มเงียบเลย
เฮ้ยปลาฉลาม
แทงมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉลามตาย
ชนะ
ตายตาย
ฉลาม
ฉลาม
ตาย
ตาย
ตายฉลามตาย ฉลามตาย
เก็บอยู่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 
เก็บเนื้อมันมา
รอ shark meat
แดกเนื้อฉลาม
เรียบร้อย ได้ shark head
<laughs> ผู้นำเผ่า
เฮ้ย มึงมันไส้มันนานไหน shark head นี่เรากูคือ
ผู้นำเผ่า
หัวหน้าเผ่า
อะไรวะ
โอ้
หัวฉลามไอ้หัวฉลาม
กูคือหัวหน้าเผ่า
อะไรวะ
ไอ้นกเวทนี่ไงเราเรียบร้อยกูได้นก
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกินเฮ้ย
กูโหดร้ายกูหัวหน้าเผ่า
แล้วเผ่าแม่ง Slayer ว่ะ
ได้ scrap stone พลาสติก palm leaf plank เดี๋ยวเอาเนื้อฉลามลง เนื้อฉลามเนื้อฉลามเนื้อฉลาม
ว่าลงไม่ได้นะเนื้อฉลามดูมันใหญ่ๆเกินอะ
pick cook potato เอา potato ไปดิ ได้ว่า
เอาละ
เนื้อฉลามได้เนื้อฉลามได้ กินเลยก็ได้แต่อย่าเผลอกดไปกินแล้วกัน ได้เนื้อ ดัมสติ๊กหน้าเนื้อไอ้นกนั่นอ่ะ
เฮ้ยเอาของเก็บเต็มแล้วมันหายไปเลย
มัน
ใช่ไง
ไม่เก็บเข้า ถ้าเกิดของเต็ม
อ๋อไม่ใช่ เออ
เอลนอ
อ๋อไม่ใช่กูใช้หมดว่ะ <laughs>
โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยใจแล้วเริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่กูนึกว่าพลาสติกหายไปไหนกูลืมไปกูสร้างกูขยายแพ